อยู่กับผู้ชาย2ต่อ2ในห้องลับๆทำได้ไง สวัสดีค่ะ เจอกับวารุตาอีกแล้ว วันนี้วารุตาจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่าการที่เราทำงานอยู่ในบ้าน แล้วอยู่ห้องใต้ดิน แล้วเราทำงานคนเดียวกับคนแปลกหน้าแล้วเป็นอย่างไร ใครที่ยังไม่เคยเห็นนะคะว่าบ้านของวารุตาที่เป็นห้องนวดเป็นแบบไหน เข้าไปดูคลิปเมียฝรั่งเปิดบ้านในประเทศเยอรมันให้ดูนะคะ ก็จะเห็นว่าบ้านห้องใต้ดินมันเป็นแบบไหน แล้วห้องนั้นก็เป็นห้องทำมาหากินของวารุตาค่ะ แล้วเวลาเรานัดลูกค้าแน่นอนค่ะ ยิ่งเป็นร้านที่เราเปิดใหม่ ที่เรายังไม่ลูกค้าขาประจำ ทุกคนที่เข้ามาหาเรานั่นก็คือคนแปลกหน้า หญิงชาย แล้วโดยเฉพาะผู้ชาย การที่เราไปอยู่ห้องใต้ดิน อยู่ในห้องอับๆ แล้วต้องนวดกับคนแปลกหน้า เขาแปลกสำหรับเรา เราก็แปลกสำหรับเขา แล้วเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ใครๆก็รู้กันนะคะว่า ความคิดของคนที่เขาคิดอยู่ในสมอง เขาคิดอะไรเราไม่สามารถที่จะรู้ได้จริงๆ บางคนอาจจะแฝงมาว่าเปิด อยากจะมานวด แต่ก็เรียกว่าไง คือความคิดแอบแฝงเข้ามา แล้วเรื่องนี้นะคะ เป็นเขาเรียกว่าเพื่อนบ้านที่อยู่ในแถวของวรุตาบ้านที่วรุตาอยู่นะคะ จะมีทั้งหมดที่ปลูกพร้อมกันและลักษณะเดียวกันนั่นก็คือ4หลัง เหมือนกับทาวน์เฮาส์บ้านเราประมาณนั้นนะคะ ทุกหลังจะมีความวิตกกังวลกับวารุตามาก วารุตา เธอไม่กลัวเหรอ เธออยู่กับผู้ชายแปลกหน้าน่ะ แล้วเผื่อเกิดอะไรเกิดขึ้นกับเธอ เธอจะทำยังไง ก็ว่าอย่างนั้น เธอไม่กลัวเหรอ ใจของวรุตาจริงๆกลัวไหม กลัว แต่ถ้าเกิดเราไม่กล้าสู้ กล้าฝ่าฟันออกไป เราจะอยู่ ก็เรียกว่าอยู่แต่กับความกลัว ซึ่งบางครั้งมันอาจจะน่ากลัวอย่างที่เราคิดก็ได้ หรือเหมือนอย่างที่คนอื่นคิดก็ได้ หรืออาจจะไม่น่ากลัว เหมือนอย่างที่เราคิดหรือคนอื่นคิดก็ได้ แล้ววรุตาอยู่กับความกลัวไม่ได้ เพราะว่าเราต้องมีอาชีพ เราต้องมีรายได้ เรามีลูก เรามีครอบครัว จะรอให้สามีมาทำมาหากินแล้วคอยเกาะเขากินมันไม่ได้ เพราะเราไม่ได้คนแบบโชคดีมีสามีรวยล้นฟ้า เรามีสามีเป็นแค่คนธรรมดาหาเช้ากินค่ำด้วยกัน ฉะนั้นเมื่อเราลงเรือชีวิตด้วยกัน คนหนึ่งพาย คนหนึ่งก็ต้องช่วยพาย ฉะนั้นวรุตาจะทำอย่างไรให้เราได้มีอาชีพได้มีรายได้เพื่อที่จะประคองครอบครัวของเราให้ไปต่อได้จนถึงบั้นปลายของชีวิต จนถึงจุดหมายปลายทางของเราด้วยกันทั้งคู่ วรุตาไม่กล้าไม่ได้เมื่อเดินมาถึงจุดจุดนี้แล้วต้องลุยอย่างเดียว สุดท้ายวรุตาก็ลุยด้วยความที่กล้ากล้ากลัวกลัวแต่ก็ย่างเท้าไปแบบไม่ค่อยจะมั่นคงแต่ก็ยังคงก้าวต่อไป ถ้าวรุตาจะสังเกตผู้ชายนิดหนึ่งนะคะ ถ้า คือเรารับโทรศัพท์จากลูกค้าวิธีการสังเกตว่าผู้ชายคนนั้นมาซื่อแบบมาไม่ซื่อ คือเริ่มแรก ชื่อจะไม่บอก หรือจะบอกแค่ชื่อเล่น เพราะว่าคนที่นี่เวลาเขาโทรมาแล้วเขาจะต้องโทรมาว่าเขาชื่ออะไร เขาต้องการทำอะไร คือเขาจะบอกวัตถุประสงค์ มาแบบชัดเจนมาก แล้วน้ำเสียงของเขาจะเป็นน้ำเสียงที่ชัดเจน คือมันเข้าใจได้ คือเราสามารถฟังจากน้ำเสียงของเขาได้ แต่ถ้าเกิดใครบางคนที่มาแบบแอบแฝง ใช้ชื่อเล่นบ้าง หรือโทรศัพท์ก็ไม่โชว์เบอร์บ้าง คือมันเหมือนกับเรามีข้อสังเกต มันทำให้เราแบบ คนนี้นะ มันเริ่มจะไม่ค่อยน่าไว้วางใจ อย่าเอา อย่าเอา คือวรุตาคัดตั้งแต่ตอนที่รับโทรศัพท์แล้ว ถ้าเสียงมาแบบไม่มั่นใจ ไม่ชัวร์ ไม่อะไร ก็คือตัดกันตั้งแต่ตอนนั้นก็จะบอกปัดไปว่า นวดเต็ม นัดเต็ม ไม่ว่าง ก็จะบอกแบบนี้ แล้วก็ขอบคุณค่ะ ที่โทรมา แล้ว วิธีการอีกวิธีการหนึ่งนั่นก็คือ ถ้าบางคนโทรมาแต่โชว์เบอร์ เราก็โชว์เบอร์นะ เหมือนกับก็เรียกว่าเขามีความบริสุทธิ์ใจอยากให้เราได้เห็นเบอร์ เสร็จแล้วพอมานวดด้วยกันแล้วเขามีพฤติกรรมที่เกี่ยว ก็เรียกว่า บางคนมีพฤติกรรมแบบบ่งบอกว่า เขามีเซ็กอะไรอย่างเงี้ย เหมือนแบบเรานวดนวดแล้วเขาแบบสายก้นยึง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  เราก็เริ่มรำคาญ เริ่มรู้แล้วผู้ชายคนนี้เริ่มจะ ไปแบบแนวนั้น วรุตาก็จะ เขาเรียกว่าจะบอกเลิก จะไม่บอกเลิกระหว่างทาง จะนวดจนไปถึงจบชั่วโมง คือใช้ความอดทนของตัวเอง แล้วหลังจากนั้นเบอร์ผู้ชายคนนี้ก็จะถูกบันทึกไว้ในโทรศัพท์ว่าไม่รับนวดต่อไป คือ ในโทรศัพท์ของวรุตานี้นะคะ จะมีเป็นหางว่าวเลยแฟนบอกว่า ของเธอนี่หางว่าวเลยนะ ลูกค้าที่เธอไม่รับ คือลูกค้าที่มีพฤติกรรมแบบนี้ แล้วก็ลูกค้าที่มีพฤติกรรมแบบ ไม่ให้เกียรติเรา พฤติกรรมที่ บ่งบอกถึงทางเพศเนี่ย วรุตาก็จะบันทึกหมดเลย คือจะไม่รับ เราพยายามคัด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 มาเรื่อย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 คัดคนดีเข้ามาหา แล้วเหมือนอย่างที่บอกนะคะ เพื่อนบ้านคือกลัวมากๆ วรุตาเธอ บางครั้งลูกค้าเองนะคะ เขาบอกวรุตา เดี๋ยวฉันซื้อ เขาเรียกว่าพริกไทยสเปรย์มาให้ เธอเอาไหม บอกอ่ะ ไม่ต้องอ่ะ เพราะเวลามันเกิดเหตุฉุกเฉินนะ สเปรย์ก็กดไม่ออก คือมันแบบ เขาเรียกว่าไม่มีแรงกดสเปรย์ แล้วเธอไม่หาวิธีการอะไรป้องกันตัวเธอมั่งเลยเหรอ อย่างเช่นมีกล้องอะไรอย่างเงี้ย บอกอะไม่ต้องอะ แล้วเธอไม่หาอะไรป้องกันเลยเหรอ บอก ไม่อะ ไม่ใช้อะไรทั้งสิ้น วรุตาใช้เพียงคำสอนของพระพุทธเจ้า บอกว่าฉันมีพระพุทธพระธรรมพระสงฆ์อยู่ในหัวใจของฉัน ถ้ามันเกิดอะไรเกิดขึ้นกับฉัน ก็ถือว่า เป็นเวรกรรมของฉัน แต่ฉันจะทำให้ดีที่สุดเพื่อที่จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์แบบนั้นขึ้น โดยตั้งแต่คัดตั้งแต่ ตอนเข้ามาตอนที่โทรศัพท์ ตอนเข้ามาก็คัดอีก ดูพฤติกรรมของเขาว่าเป็นอย่างไร แล้วตอนนวดอีก ก็จะดูพฤติกรรมของเขาอีก คือจะดูเป็น 3-4 ขั้นตอนกันเลยทีเดียวก่อนที่เขาจะรับ เข้ามาเป็นลูกค้าของเรา ครั้งแรกเป็นการพิสูจน์คน ครั้งที่2ก็พิสูจน์คุณไปอีก ครั้งที่3พิสูจน์อีก ครั้งที่4ก็ถือว่าคุณเป็นคนแบบไหน ฉะนั้นจะ ถ้าเกิดมาแบบแย่ๆมากก็อย่างที่บอกคือตั้งแต่โทรศัพท์นั่นก็คือคัดทิ้ง คัดทิ้ง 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 คือเรายอมคัด คนที่เราไม่แน่ใจออกดีกว่าที่เราจะมา ก็เรียกว่า มาทนรับกับสิ่งที่มันไม่สมควรจะเกิดขึ้น เรานวดคนเดียวในห้องลับๆและอยู่กับผู้ชายแปลกหน้าทำได้ไง อันนี้คือเป็นเรื่องที่ น่ากลัว แต่เป็นเรื่องที่ต้องฝ่าฟัน เราอยู่กับความกลัวไม่ได้ และโดยเฉพาะเพื่อนบ้านมันอย่างที่วรุตาบอกนะคะ เขากลัวมาก วรุตาเธอทำยังไง เธอทำยังไง อะไรประมาณนั้น วรุตาบอกว่า ถ้าไม่กล้าก้าว เราก็ไม่รู้อะไร เมื่อไม่กล้าก้าว ความสำเร็จของเราก็ไม่มา เมื่อไม่กล้าก้าว เราก็จะไม่แข็งแกร่ง เมื่อไม่กล้าก้าว สิ่งดีๆที่จะรอเราอยู่ก็จะไม่มาหาเรา วรุตาก้าวแรกด้วยแข้งขาที่สั่นปับพับพับพับลองนึกสภาพเวลาเรากลัวอะไรเราจะก้าวไปแบบไม่มั่นคง การก้าวแต่ละก้าวมันสอนให้เราได้เรียนรู้ได้มีประสบการณ์ ได้รู้จักแก้ปัญหาได้รู้จักคนมากขึ้น ได้เข้าใจคนมากขึ้นได้เรียนรู้อะไรมากขึ้นทำให้ก้าวที่สองของเราเริ่ม แผ่วเขาเรียกว่าการสั่นแผ่วลง แผ่วลงแผ่วลงเราก้าวของเราไปเรื่อยๆจนสุดท้ายจนถึงวันนี้ วันที่วรุตายืนด้วยแข้งขาอันแข็งแรงของตัวเองด้วยความมั่นคงและก็ด้วย มิตรไมตรีจากลูกค้าทุกๆคนที่เป็นลูกค้าขาประจำของวรุตา แล้วสิ่งหนึ่งที่วรุตากำลังจะบอกว่าก็ต้องขอบคุณแฟนด้วย เพราะว่ามีหลายๆคนที่ มีสามีเป็นฝรั่งแล้วไม่ยอมให้ภรรยาไปนวด เพราะว่าเขาเข้าใจถึงพฤติกรรมของผู้ชาย ในประเทศเยอรมันนะคะว่า ถ้าเรื่องนวดแล้วเขาก็จะ ไปแบบนั้นซะส่วนใหญ่เขาในส่วนของ ฝ่ายผู้ชายของภรรยาที่เป็นคนไทยเขาเลยไม่ค่อยที่จะอยากให้ไปนวดแต่บางคนเขาก็ถือเขาก็เห็นว่าเป็นเรื่องปกติคือหมายความว่าคนดีก็มีคนไม่มีไอ้คนไม่ดีก็มีเธอก็ไปทำงานของเธอตามปกติตามแบบปกติเราไม่ได้ไปทำแบบนั้นบางคนผู้ชายเขาเข้าใจแล้วโชคดีว่า แฟนของวรุตาเขาเข้าใจจุดตรงนั้นด้วยแล้วเมื่อเขาเข้าใจสำคัญที่ตัวของเราเองด้วย และที่สำคัญยิ่งกว่า ตัว แฟนนะคะนั่นก็คือตัวของเราเอง เราจะทำอย่างไรให้เขารู้สึกมั่นใจไม่ว่าต่อหน้าและลับหลังเรื่องนี้สำคัญมากๆเลยนะคะเรื่องของ ความไว้วางใจซึ่งกันและกันและความซื่อสัตย์ คุณต้องทำให้มันเป็น ก็เรียกว่าให้มันเป็นปกติ ทำให้เขาไว้วางใจเราได้ว่าเมื่อเราบอกว่าไม่คือไม่เมื่อเราบอกว่าใช่คือใช่ คือไม่ว่าเราจะอยู่ในสภาวะแบบไหน เราต้องแสดงความเป็นตัวตนที่แท้จริงของเรา ถ้าเราจะเป็นทองเราก็ต้องเป็นทองเนื้อแท้เราอย่าเป็นทองปลอม ถ้าเกิดเราจะเป็นคน ที่จริงเราก็ต้องเป็นคนที่พูดจริงแล้วก็ทำจริงด้วย เรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากๆ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของชีวิตคู่ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของอะไรนะคะ วรุตาให้ความสำคัญตรงนี้มาก เพราะว่าคำพูดมันส่งผลเรื่องของการกระทำ แล้วก่อนจะกลั่นออกมาเป็นคำพูดต้องใช้สมอง ฉะนั้นเราจะทำอะไรก็ตาม เมื่อเราพูดแล้วเราต้องทำสิ่งนั้น แล้วก่อนที่เราจะพูดก็ต้องไตร่ตรองมานิดนึง แล้วก็เมื่อเราตัวตนเป็นแบบไหน ก็เผยออกไปว่าตัวตนเราเป็นแบบนี้ เราไม่ทำคือไม่ทำ เราเป็นคนแบบนี้ คือต้องให้ชัดเจน แล้วเมื่อมันชัดเจน ความไว้วางใจก็จะเกิด วรุตาก็เลยได้ยึดอาชีพนี้มา เราก็ต้องเขาเรียกว่าฝ่าฟันกว่าจะมาถึงจุดนี้ จุดที่ก็เรียกว่าเหมือนกับเราเป็นอิสระต่อทุกสิ่งทุกอย่าง อิสระจากความกลัว เราเป็นอิสระ จากความไม่มั่นใจไม่แน่ใจ เป็นอิสระจาก ทุกสิ่ง มันใช้เวลาแล้วก็ต้อง สั่งสมประสบการณ์ แล้วต้องใช้กำลังใจกำลังกายต่อสู้ แล้วเมื่อมาถึงวันนี้วรุตาก็ดีใจนะคะ ดีใจที่เราสามารถฝ่าฟันอุปสรรคตรงนั้นได้ แล้วก็สิ่งหนึ่งที่วรุตาอยากเล่า คือตัวเราเองเราทำแบบนั้น เราก็กล้าๆกลัวๆด้วยเหมือนกัน วรุตา มี ไม้กอล์ฟอยู่หนึ่งอัน เผื่อฉุกเฉินอย่างไรก็ไปเรียนรู้มาว่าเผื่อมีอะไรก็จะต้องจัดการยังไง คือการป้องกันตัวเองมันก็ต้องมีในระดับเบื้องต้นบ้าง เพราะทุกสิ่งทุกอย่างมันคือความไม่แน่นอน ความไว้วางใจบางครั้งมันก็อาจจะทำให้เราเกิดความประมาทในชีวิตของเราได้ บางครั้งก็ก่อให้เกิดความเสียหายได้ ป้องกันไว้ดีกว่าไม่ได้กระทำอะไรเลย วันนี้วรุตาก็ได้มาเล่านะคะว่าอยู่กับผู้ชายแปลกหน้าในห้องลับๆทำได้อย่างไร อันนี้ฟังแล้วน่ากลัวมากๆแต่อย่ากลัวจนไม่กล้าทำอะไร เพราะว่าถ้าเกิดเราไม่กล้าก้าวผ่านไปนะคะ เราก็จะไม่ได้ประสบความสำเร็จ เพราะว่าสิ่งดีๆบางครั้งเราต้องฝ่าฟัน เราต้องสู้ เราต้องกล้าที่จะเดินไปหาเขาค่ะ มีอะไรเราก็ต้องสู้ เพราะสิ่งนั้นทำให้เราแข็งแกร่งมากขึ้น ทำให้เราเรียนรู้และเข้าใจผู้คนมากยิ่งขึ้นค่ะ ก็วรุตาอยากจะฝากน้องทุกๆคนนะคะ ถ้าใครมีความฝันอยากจะเดิน ไปสู่เป้าหมาย ไม่ต้องกลัวค่ะ ขอเพียงเราเดินไปตามฝันของเรา แล้วก็สิ่งหนึ่งที่อยากจะย้ำว่าเมื่อเราเจออุปสรรคให้เรียนรู้แล้วนำมาปรับปรุง แล้วก็เดินต่อเจออุปสรรคเรียนรู้แล้วก็ปรับปรุง กระทำแบบนี้ไปเรื่อยๆ เราจะเปรียบเสมือนก้อนหินที่แกร่งขึ้นไปทุกวันเหมือนกับต้นไม้ที่อยู่วงรอบเพิ่มมากขึ้น เราจะแข็งแกร่งแล้วเราจะใหญ่โต เราจะมีประสบการณ์ในการชีวิตมากขึ้น แล้วเป้าหมายในสิ่งที่สวยงามที่เราหวังเอาไว้ เราจะได้พบกับเขาค่ะ เพราะว่าความสำเร็จของทุกๆคนไม่ได้มากองอยู่ตรงหน้า ความสำเร็จจะทดสอบผู้ที่จะคว้าความสำเร็จมาเสมอ ความสำเร็จจะไม่มอบให้กับคนที่ไม่รู้จักคุณค่า ความสำเร็จจะทดสอบผู้นั้น ด้วยเสมอว่าคุณเป็นคนที่ เหมาะสมที่จะได้รับความสำเร็จนี้หรือไม่ คุณเป็นคนที่มีค่าคู่ควรกับความสำเร็จนี้หรือไม่ วรุตาอยากจะบอกให้กับน้องๆลูกๆหลานๆทุกๆท่านนะคะ จงฝันแล้วก็เดินไปตามฝัน แน่นอนค่ะ ฝันของเราอยู่ไม่ เกินเอื้อม ขอเพียงเรามุ่งมั่นฝ่าฟันแล้วกระทำอย่างสม่ำเสมอ แน่นอนค่ะ ความสำเร็จนอนรอเราอยู่แล้วค่ะ เดี๋ยวเจอกับวรุตาในคลิปหน้านะคะ สิ่งไหนที่เป็น สิ่งดีๆแล้วมีประโยชน์ต่อผู้อื่นนะคะ อย่าลืมแชร์ไปให้กับคนที่เรารักด้วยนะคะ เพราะว่าการแบ่งปันประสบการณ์บางครั้งเราไม่จำเป็นต้องไปศึกษาเรียนรู้ด้วยตัวเอง เอาประสบการณ์จากผู้อื่นมาเป็นประสบการณ์ของตัวเราเอง ไม่ต้องเสียเวลา ไม่ต้องลงทุน ไม่ต้องอะไรทั้งนั้น เพียงแค่นำมาใช้แล้วเราก็จะเกิดความสำเร็จในชีวิตอย่างเร็ววันค่ะ เดี๋ยวเจอกับวรุตาในคลิปหน้าสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย